สาวจ้าไม่ดี เฮ้ย ไหนไหนเต้น
จีซีให้แม่นนะ
อ๋อ ผมก็ไม่เห็น
คนคลอดมันสิบอกเกาะแข้งเกาะขาเป็น
ผมว่าจะดูรถอยู่
วาย ระวังจะหยุมน้องนะ
โอ้ยเจ็ดลงมาแล้ว
ไป
แล้ว
น้องทำอะไร
ไอไอ
พี่โอทำอะไร ไหนไหนเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ป้าตีดูหน่อย เต้นเพลงอะไรลูกนะ
มาตัวนี้
ถูกมันยาวเลยเดี๋ยวเรา
ผมยิงไม่ทันอ่ะ
ครับ นี่
หวาเหี้ยตัวจอนเต็มเลยอ่ะ
นี่แหละ
นู่นน่ะ ดับเบิลยู ที ระวังนะ
L อะไรพี่โอมี L ด้วยบ่ เจ็บ L
สวยอะจี
เจ็บ L
เออสองหกแปด
ไหนพออ้นไปไหน พออ้นไปไหน
นี่มันนรกเอวีชัดๆเลยนะเนี่ย
อ้นไปฟิตเนสอ่ะ
เอเบกถอยเลยครับ
เมื่อกี้ไปดูกางเกงให้วันนี้อะไรง่วงแล้วเหรอ อะไรนะ
อีห้าถอยมาดิอย่าทิ้ง
มีอะไรนะ พูดชัดๆเลยหนูอยากวาด หนูอยากวาดรูป สมุดหนูอยู่ไหนหนูหนูไปเอาสมุด ฮะเนี่ยบอก
มันถอยไม่ไหวแล้วผม
เออ อยากได้
ว่าย damage สูงสุด
ทักมาตั้งแต่เมื่อวาน
ของเสียหมดทุกอย่างตอนลงลงมาผิดท่า
ตาม เออเขาก็เลยให้เบอร์โทรไปคุยกับแม่เด้อเขาว่าสินะบ่รู้รายละเอียดอัน
ตายไปแล้ว ตายไปแล้วแค่ถอยไปถอย ชีวิตไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งออก
มาขอเบิ่งโฉนดแน่เองนาทีมันเท่าไหร่เท่าไหร่เขาว่าเขาทำได้ไหน
นี่มันเราโดนเลงตอนนี้เราโดนเลงอยู่ แต่ จี ดับเบิลยู อี ร้อยคันเดียว
แม่ว่าถ้าเอาก็เจ็ดล้านโอนให้
ครับ
ไปเอามาสิลูก นู่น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 ในกล่องนู่น
ผมมันจุผมมันจุ นู่นแบ็คแคทบนเขานู่นไงมันเล็งอยู่
เฮ้ยยาย ฝากประจำมาให้เด้อฝากให้ให้ร้าน
สองตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าโหลดเสร็จแล้วผมจะยิง อีห้านะครับ
จมอะไรคนน้อยนี่ โอ้ยละลาละตามมาตามเลย
เออ
ตามให้แน่เก็บ
ห้าวิห้าวิ
ฮะ เออเดี๋ยว
รับ
อันนั้นก็ได้แม่ว่าแม่จะฝากประจำ อย่าไปกระโดดอย่ากระโดดใส่ท้องแม่ได้ล่ะ
ไม่หมด
โอ้ยสวยสวย
ตามให้สักหน่อย
ตอนนี้โหลดครับ
ไปให้มันกระโดดใส่
sniper เก็บ ไอ เจ็ดให้ทีครับ
มองไม่เห็นมันอ่ะ
เด้อจะเลยทำเออมันทอดมัน
ดีซีมันจ้องผมอยู่ตอนนี้
ให้งา
โอ้ย บี ซี
เอาจะเอาเนี่ยเพิ่นกิน
ข้างหลัง ผมบรรจุอยู่ผมบรรจุอยู่
เนี่ยมันเนี่ยแต่นั้นจะได้จะให้
ทีดีทีดี ทีดีดันได้ไหมครับ
ต้องเก็บ ไอ เอส เจ็ดก่อนครับถึงจะให้ ที ดี ขึ้นครับ
อ่าทีนี้
ใช่ผมโดนไปดอกแล้ว
อ่า ไอ เอส เจ็ด ห้า ห้าสิบห้าเปอร์ต้องแย่แย่ครับแย่ขึ้นไปนิดนึงครับ
มันจะมีสังคม
แย่แค่พอให้ ไอ เอส เจ็ด มันปรากฏนะครับแล้วให้ sniper เราเก็บ
สองหกแปดมันจ้องผมอยู่
มันง่ายแต่ดิมันบลืมันบอกฟังอะไร ไม่ฟังแล้วไหนไหนพี่มินนี่วาดรูปอะไรให้น้องดู
มันอยู่ในหลุม
ใจใจเย็นๆนะครับใจเย็นครับ เอาเอาเอาให้แน่ๆก่อนเพราะว่ามีตั้งสิบเอ็ดนาที เขาอยู่ในหลุมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับอยู่ในหลุมครับ
อัตจรไม่ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า
โอ้โหหัวมาหน่อยเดียวนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องแก้โจทย์ครับแก้โจทย์ ที ดี ที ดี มีสี่คันต้องขึ้นพร้อมกันหมดนะครับต้องแก้โจทย์ตามนี้ครับ เกาะเกาะกลุ่มมันก่อนครับเกาะกลุ่มแล้วให้สออาให้ ให้ อี สี่ เป็นตัวปิดท้ายครับ
อี สี่
ทีมเข้าแบทให้ด้วย
คือต้องต้องไปหินหิน หน้า อี สี่ ครับหินหน้า อี สี่ จะ ยิงเขาได้ครับ
ครับ อี สี่ ระวังหลังให้ครับ อี สี่ ระวังหลังให้เพื่อนครับ
ระวัง ไอ เอส
เดี๋ยวรอรอพร้อมๆกันนะครับ
อัตจรเก็บ เอส เจ็ด ครับ
โอ้ reload ครับ reload สิบวิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทีดีแป๊บหนึ่ง
ไอ เอส เจ็ด ของเราระวังนะครับ save ไว้ก่อน
ทีมระวัง บี ซี หลังเขาให้ด้วย
แป๊บหนึ่ง โดนสเกลหลายรอบแล้ว
หกหกสองหกสองแนบเลยครับหกสองแนบไปเลยครับ
เขาจะยิงได้คือเขาออกมายิงครับแนบไปเลย
สองหกแปดน้ำครับไวสุดอ่ะ
สองสองหกแปดนำครับแล้วก็ อี สี่ ปิดท้ายครับถอยหลังขึ้นนะครับ อี สี่ ปิดท้ายถอยหลังขึ้น
ทำทำแล้วยังไงแล้วเอาไปให้คุณครูเลย
อี สี่ โฟกัส ไอ เอส เจ็ด ไว้ด้วยครับ อี สี่ ต้องถอยหลังขึ้นนะครับ
เดี๋ยวยิงแบทแชท
เรื่องไว
ยิงขู่ไว้ก็ได้ครับยิงขู่ไว้ก็ได้เราไม่ต้องกล่าว
โอ้งานไส้ผมแหลกครับ
ใครใครแหลกจอดจอดหลบก่อนก็ได้ครับ ฝากความหวังไว้ที่ ที ดี สี่ คันนี้แล้วปิดเกม
ทีดีต้องรีบวิ่งไปหน่อยอ่ะอาจจะจรยิงได้นะตรงนั้น
เอาผมยิงสกัดตัวในข่าวแล้ว ไม่ทัน
นอนพี่มินี่ไปอาบน้ำ
โยโย่ใจเย็นครับเดี๋ยวผมยิงต่อให้
อี อีสามหายแหลกยังครับ อี สามหายแหลกยังครับต้องใช้สี่คันครับ
อ้าวเป้ายิงไปไหนเนี่ย
ล่าง
เอเจ็ด
เอาเงินใส่ฟ้า
ห้าวิลูกจะมาในห้าวิ
แต่หนูอยากเอาหนังโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้
อีสามถอยหลังขึ้นก็ได้นะอีสาม
บ๊ายบายน้องทีโอก่อนน้องทีโอก็จะนอนแล้วดูตาพี่มินนี่ไวแล้วบ๊ายบาย
สวย
ก่อนแล้วบ๊ายบายแล้ว
หกแปดอย่าหันข้างนะครับอย่าหันข้างครับ
ไปกินไปแล้วนะ
โดน damage
บ๊ายบายจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บ
โอเคครับ อี สามดันเลยครับ
แบทแชทก่อน
ไปแชทมัน
อัตจรอัตจรอัตจรเก็บแบทแชทได้ไหมครับ
reload อยู่ครับ reload อยู่
วันล่ำ
ต้องใช้เวลานิด
ไปก่อนค่ะพี่มินิพี่มิ
สี่คือมาช่วยอีสามเลยเดี๋ยวไปแชทวนตูด
S S พันรอก่อนนะรอ E สี่ขึ้นมาก่อน
รับทราบ
โอเคโอเคโอเค
ยิงช่วยใครไม่ได้เลย
ไม่มีอุปกรณ์แม่จะต้อง
แบทแบทตายก็งานง่ายแล้วครับ
ไม่ได้อะ
ตายแล้วแบทตายก็งานงานง่ายนะครับ
ได้แค่นั้น
สวยครับสวย ยิงขาดแล้ว
เอามีเชือกร้อยไหม
ไม่ทันไหม
ป้ายชื่อทำเป็นป้ายชื่อ
ผมยิงมันซ่อมไปสองครั้งแล้วแบทแชท
โอเคครับ E สาม E สาม save เลือดครับให้ E สี่แทงครับ E สาม save เลือดเลยครับ
สาม
อัศจรนะ
E สาม สามหยุดก่อนครับ E สาม สามเก้าเปอร์หยุดก่อนครับ E สี่แทงครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
รออีสี่ข้างล่างเอ้ยรออีสามข้างล่างไปไปช่วยด้วย
แบทแบทร้อยเปอร์ move มาช่วยได้ไหมครับแบทร้อยเปอร์
อยู่นั่น
มันมีห้าเจ็ด H มันมีห้าเจ็ด heavy ครับต้องขอแบทมาช่วยอีกคันหนึ่งครับได้ไหมเอ่ยวิ่งอ้อม
วิ่งหลบๆในช่องนะครับในร่อง
รู้สึกว่าผมยิงไม่โดนเลยวันเนี้ย
หกหกสอง A หก หกสอง A หกสอง A เป็นตัวกดดันช่วงท้ายนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับ
Heavy สองเปอร์เซ็นต์ เอาตามตามนะครับ E สามตามนะครับ E สี่ตามแล้ว
ตัดเทียบเลยยิงมา
สวยครับยิงคันเดียวกันนะครับ
แล้ว
ตั้ง
อุ้ย
มาโยโย่เดี๋ยวแทงให้
โอ้จะวิ่งไปชนมันก็หน่อยแม่งยิงตีตาขาบสองทีเลย
เจ็ดไปไหนเจ็ดไปไหนแล้วเจ็ดอ่ะ
งั้นเนื้อ
เจ็ดกับอาร์หรือไม่เจ็ดออกสองเอ ข้างบนไม่เหลือ
สองเอก่อนก็ได้หกสองเอก็ได้
ผมผมไปแย่
สวย รอรอสองคันพร้อมกันก็ได้ครับ
ชนมันเลย
สวยครับ
ยิงเข้าไหมน่ะ
สายโหดอ่ะ
พี่เบียร์พี่เบียร์ยิงเข้าไหมน่ะ
ใจเย็น
แม่งเข้าเม็ดเดียว แข็งจริง ไปก่อนหนีก่อนเดี๋ยวมันลงมายิง ยิงใต้ท้องไม่
บ้านี่
ลงมาลงมา
ย้ำมันเลย
อันนี้ให้คิมดีกว่า
ไอ้มันยิงแล้วเข้าไป
น้องครีมอย่าตายน้องครีมขายหน้าเขา
ถอยถอยหนีโยโย่ถอยถอยแอล
โอ้โห
โอ้ โอ้